สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Go Inside เป็นยังไงกันบ้างครับกับทีเด็ดที่เราได้ให้ไปเมื่อวาน ใครตามคู่ไหนบ้างรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้เราก็มีฟุตบอลประจำวันที่ 9 มีนาคม 2568 วันนี้บอลเตะด้วยกันหลายคู่เลยนะครับ ทางเราก็จะวิเคราะห์มาให้ 4 คู่ด้วยกัน โดยเริ่มต้นที่คู่แรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างฮอฟเฟนไฮม์ปะทะกับไฮเดนไฮม์คู่ถัดมานะครับเป็นศึกระหว่างนาโปลีปะทะกับฟิออเรนติน่าคู่ถัดไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างเวโรนาปะทะกับโบโลญญาและคู่สุดท้ายเป็นศึกระหว่างเชลซีปะทะกับเลสเตอร์ซิตี้
วันนี้ครับ Go Inside มีกิจกรรมดีๆ มาแจก FC ทุกท่านนะครับ เป็นกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีวันละ 10 ตัวเลยครับ ส่วนเงื่อนไขของกิจกรรมนั้น เพียงแค่ท่านกดถูกใจคลิปนี้ กดถูกใจช่องวิเคราะห์บอล Go Inside และข้อสุดท้าย เพียงแค่ท่านทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้ ว่าจบสกอร์ที่เท่าไหร่ ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะ 1 ชั่วโมงนะครับ สามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลย 10 ท่านแรกที่ทายถูกนะครับ จะได้เสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรี 1 ตัวไปเลย โดยท่านสามารถเลือกเสื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนปีอะไร ท่านสามารถติดตามผลผู้โชคดีได้ที่คอมเมนต์ โดยที่จะมีทีมงานของ Go Inside ไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการรับเสื้ออีกทีนะครับ อย่ารอช้านะครับทุกท่าน
เรามาเริ่มบทวิเคราะห์กันเลยนะครับ มาที่คู่แรกเลย เป็นการพบกันระหว่างฮอฟเฟนไฮม์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากไฮเดนไฮม์ ฮอฟเฟนไฮม์นะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ 13 ของตารางโดยแข่งไปแล้ว 24 นัด ชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 11 ยิงได้ 31 เสียไป 46 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ส่วนทางฝั่งไฮเดนไฮม์นะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ 17 ของตารางนะฮะโดยแข่งไปแล้ว 24 นัด ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 17 ยิงได้ 27 เสียไป 50 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมา 5 ครั้งนะครับ เป็นฮอฟเฟนไฮม์ที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้ง ไฮเดนไฮม์เอาชนะไปได้ 1 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้งนะครับ มาเช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับฮอฟเฟนไฮม์เจ้าบ้านเกมล่าสุดเพิ่งไปชนะโบคุมมา 1-0 สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีคาบักโอซาน เมอร์กิมเบริซาโอเมลกิซ่า ลูคัสเปเตอร์สัน อดัมลอเชก ไกเกอร์เดนิส ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ ฮอฟเฟนไฮม์จะมาระบบ 4-2-3-1 แนวรับจะใช้เป็นเควิน อักโพกุมา ลีโอ ออสติกาดแดนกลางจะใช้เป็นอันดอนสแตท ทอมบิชอป ส่วนนารุจะใช้เป็นอังเดคามาริช แม็กเมอร์สเตดนะฮะ ส่วนไฮเดนไฮม์ผู้มาเยือนนะครับ เกมล่าสุดเพิ่งมาแพ้มิเช่นกัดบัตมา 3-0 สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีจูเลียน เนอูเอส แม็กซิมิเลียน เบอร์นิก ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ ไฮเดนไฮม์จะมาระบบ 3-4-2-1 แนวรับจะใช้เป็นเบเนดิก กิมเบอร์ ปาทริก ไมกาแดนกลางจะใช้เป็นลูก้า เกอร์เบอร์ พอล วันเนอร์แนวรุกจะใช้เป็นมาเทียส ฮอนซัก บูดู ชีฟซีวัตเซ่นะฮะ คู่นี้นะครับเป็นฮอฟเฟนไฮม์ที่ดูดีกว่านะครับจาก head ที่เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับฮอฟเฟนไฮม์เพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุด ส่วนทางฝั่งไฮเดนไฮม์นะครับเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้มา โดย 4 เกมก่อนหน้านี้ไม่ชนะใครได้เลยนะครับ เกมนี้แอบลุ้นไปทางฮอฟเฟนไฮม์นะครับเพราะได้เล่นในบ้าน ฟอร์มปัจจุบันเพิ่งไปชนะมาไม่แพ้ใครมา 3 เกมแล้ว ส่วนทางไฮเดนไฮม์นะครับฟอร์มไม่ดีเลยนะครับไม่ชนะใครมา 4 เกมแล้ว เกมนี้คิดว่าจะเป็นฮอฟเฟนไฮม์ที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับ สกอร์ที่คาดฮอฟเฟนไฮม์ชนะไฮเดนไฮม์2-1มาต่อคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างนาโปลีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากฟิออเรนติน่า ปัจจุบันนะครับนาโปลีอยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับโดยแข่งไปแล้ว27 นัด ชนะ 17 เสมอ 6 แพ้ 4 ยิงได้ 43 เสียไป 22 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับเสมอ 4 แพ้ 1 ส่วนทางฝั่งฟิออเรนติน่านะฮะปัจจุบันอยู่อันดับที่ 7 ของตารางโดยแข่งไปแล้ว 27 นัด ชนะ 13 เสมอ 6 แพ้ 8 ยิงได้ 42 เสียไป 28 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับชนะ 2 แพ้ 3 คู่นี้นะครับ head to head เคยเจอกันมา 5 ครั้งนะครับ เป็นนาโปลีที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้ง ฟิออเรนติน่าเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งนะครับ มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ นาโปลีเพิ่งไปเสมอกับอินเตอร์มิลานมา 1-1 สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีเดวิดเนเลส อังเดเซมโบที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ นาโปลีจะมาระบบ 4-3-3 แนวรับจะใช้เป็นอเลสซานโดร โบนเจโน จิโอวานนี่ ดีลอนเซนโซแดนกลางจะใช้เป็นสตานิสลาฟ โลโบสกา สกอต แม็กโทมิเนแนวรุกจะใช้เป็นจิอาโคโม ลาสปาโดลีหน้าเป้าเป็นโรเมโล ดูกากูนะฮะ มาดูทางฝั่งฟิออเรนติน่ากันบ้างนะครับ ฟิออเรนติน่าเพิ่งไปชนะเลเช่มา 1-0 สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีเอโดโด โบเว อังเดคอลพานี อัตรียักซิน คาเอล โฟโลลันโซ ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ ฟิออเรนติน่าจะมาระบบ 3-5-2 แนวรับจะใช้เป็นลูก้า เรเนลี่ โรบิน โกเซนแดนกลางจะใช้เป็นโรลันดา มันทาโกล่า อามีดิชาสันแนวรุกจะใช้เป็นโคโร ซานิโอโรนะฮะ คู่นี้นะครับเป็นนาโปลีที่ดูดีกว่านะครับจาก head ที่เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับนาโปลีเพิ่งไปเสมอมาในเกมล่าสุด ส่วนทางฟิออเรนติน่านะครับเกมล่าสุดเพิ่งไปชนะมาหลังจากที่แพ้มา 3 เกมติด เกมนี้แอบลุ้นไปทางนาโปลีนะครับเพราะเล่นในบ้านทำให้มีความได้เปรียบมีสถิติการเล่นในบ้านที่ดีครับไม่แพ้ใครมา 5 เกมแล้ว ส่วนทางฟิออเรนติน่านะครับเกมเยือนไม่ชนะใครมา 2 เกมแล้ว เกมนี้คิดว่าจะเป็นนาโปลีที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะฮะสกอร์ที่คาดนาโปลีชนะฟิออเรนติน่า2-0 มาที่คู่ต่อไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างเวโรนาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากโบโลญญานะครับ เวโรนานะฮะปัจจุบันอยู่อันดับที่ 14 ของตารางนะฮะโดยแข่งไปแล้ว 27 นัด ชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 17 ยิงได้ 27 เสียไป 56 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับชนะ 2 แพ้ 3 ส่วนทางฝั่งโบโลญญานะฮะปัจจุบันอยู่อันดับที่ 6 ของตารางโดยแข่งไปแล้ว 27 นัด ชนะ 12 เสมอ 11 แพ้ 4 ยิงได้ 42 เสียไป 33 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 คู่นี้นะครับ head to head เคยเจอกันมา 5 ครั้งนะครับเป็นโบโลญญาที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้ง เวโรนาเอาชนะไปได้ 2 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้งนะครับ มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ เวโรนาเจ้าบ้านเพิ่งไปแพ้ยูเวนตุสมา 2-0 สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีอับดูฮารอย ดานิเอล มอสเคล่า เซอร์ดาซอสที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เวโรนาจะมาระบบ 5-3-2 แนวรับจะใช้เป็นเดียโก้ คอปบูล่า พาเวล ดาวิโดวิช แดนกลางจะใช้เป็นออนเดดูดาแนวรุกจะใช้เป็นอามินซา โทมัส ซุสลอฟนะฮะ มาดูทางฝั่งโบโลญญากันบ้างนะครับ โบโลญญาเพิ่งไปชนะกายารี่มา 2-1 สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีอีมิลโฮม เอสซานิสเปโดราที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ โบโลญญาจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับจะใช้เป็นแซมบอยเคมา ฮวนมิรันดา แดนกลางจะใช้เป็นนิโคล่าโมโล โพเบกาทอมมาโซ ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นโทมัสคาสโต นิโคโล คัมบิอักนีนะฮะ คู่นี้นะครับสูสีกันถ้าดูจาก head ที่เจอกันมานะฮะ โดยเอาชนะไปได้เท่ากัน ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะฮะ เวโรนาเพิ่งไปแพ้ในเกมล่าสุด ส่วนทางโบโลญญานะฮะ เกมล่าสุดเพิ่งไปชนะมา โดยชนะมา 2 เกมติดต่อกันแล้ว เกมนี้แอบลุ้นไปทางโบโลญญานะครับ ฟอร์มปัจจุบันดีกว่ามาก เก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่อง โมเมนตัมกำลังมาครับ ส่วนทางเจ้าบ้านเพิ่งไปแพ้มา โดย 4 เกมหลังสุดแพ้ไปถึง 3 เกมนะฮะ เกมนี้คิดว่าจะเป็นโบโลญญานะครับที่บุกไปเอาชนะได้ สกอร์ที่คาด เวโรนาแพ้โบโลญญา0-2 มาที่คู่สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเชลซี จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากเลสเตอร์ซิตี้ ปัจจุบันนะครับเชลซีอยู่อันดับที่ 5 ของตารางโดยแข่งไปแล้ว 27 นัด ชนะ 13 เสมอ 7 แพ้ 7 ยิงได้ 52 เสียไป 36 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับ ชนะ 2 แพ้ 3 มาดูทางฝั่งเลสเตอร์กันบ้างนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 19 ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว 27 นัด ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 18 ยิงได้ 25 เสียไป 61 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับ แพ้มา 5 นัดเลยนะฮะ คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมา 5 ครั้งนะครับ เป็นเชลซีที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้ง มาดูความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านนะครับ เชลซีเพิ่งไปชนะเซาท์แฮมป์ตันมา 4-0 สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีชาโดบา โอมารีเคลลี่แมน โรมิโอลาเวีย นิโคลัสแจ็กสันที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เชลซีจะมาระบบ 4-2-3-1 แนวรับจะใช้เป็นจอชัวอาเซมปง รีวายโควิล แดนกลางจะใช้เป็นมอยเซสไคเซโด เอนโซเฟอร์นันเดส ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นโคพาเมอร์ คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูนะฮะ มาดูทางฝั่งเลสเตอร์กันบ้างนะครับ เลสเตอร์เพิ่งไปแพ้เวสต์แฮมมา 2-0 สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีอับดุลฟาตาวู แฮร์รี่ซาลทา ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เลสเตอร์ซิตี้จะมาระบบ 4-2-3-1 แนวรับจะใช้เป็นคาเลฟโอโคลี วูดเฟดแดนกลางจะใช้เป็นบูมาคารีซูมาเล่ วิลเฟรดเอ็นดิดี ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นบิลานเอลคานุส บัสสันดาก้า คู่นี้นะครับเป็นเชลซีที่ดูดีกว่านะครับจาก head ที่เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับเชลซีเพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุด ส่วนทางเลสเตอร์นะฮะเพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุด โดยแพ้มา 5 เกมติดต่อกันแล้ว เกมนี้นะครับแอบลุ้นไปทางเชลซีนะครับเพราะได้เล่นในบ้านทำให้มีความได้เปรียบ สถิติการเจอกันก็เป็นเชลซีที่ทำได้ดีกว่า ฟอร์มปัจจุบันเพิ่งเริ่มชนะมาได้นะฮะโมเมนตัมกำลังมาครับ ส่วนทางเลสเตอร์นะครับฟอร์มแย่มากๆ แพ้มา 5 นัดติดแล้ว คิดว่าเกมนี้จะเป็นเชลซีที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับ สกอร์ที่คาดเชลซีชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-0 แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงกิจกรรมแจกเสื้อกันต่อเลยนะฮะ โดยคู่ที่ผมเลือกให้ FC ทุกท่านทายสกอร์นั่นก็คือศึกระหว่างเชลซีปะทะกับเลสเตอร์ซิตี้ อย่าลืมนะครับกติกาของเราต้องคอมเมนต์ทายผลก่อนมาเตะ1ชั่วโมงนะครับ ใครมาตอบที่หลังหรือทายแต่ผู้ชนะไม่ได้ทายสกอร์ จะถือว่าผิดกติกาทันทีนะครับ เรากลับมาสรุปทีเด็ดที่ผมได้ให้ไปประจำวันนี้กันสักหน่อยนะครับ โดยคู่แรกที่ผมได้ให้ไปนั่นคือฮอฟเฟนไฮม์ปะทะกับไฮเดนไฮม์คู่ที่ผมให้เป็นฮอฟเฟนไฮม์ชนะไปด้วยสกอร์2-1นะครับ คู่ถัดไปนะครับเป็นนาโปลีปะทะกับฟิออเรนติน่าคู่ที่ผมให้เป็นนาโปลีชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับ คู่ถัดมานะครับเป็นเวโรนาปะทะกับโบโลญญาคู่ที่ผมให้เป็นโบโลญญาชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับ และคู่สุดท้ายเป็นเชลซีปะทะกับเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้ผมให้เป็นเชลซีชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับ
และนี่คือบทสรุปทั้งหมดที่ผมหยิบมาฝาก ยังไงถ้าผิดพลาดอะไรยังไง ตกหล่นอะไรยังไงไปบ้าง ก็บอกกันได้นะครับ จะได้ไปเก็บข้อมูลให้ละเอียดครบและเยอะที่สุดนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้ดูบอลให้มีความสุขทุกๆคน ถ้าใครนอนดึกนะครับ ส่วนใครที่นอนไม่ดึกก็ไม่เป็นไร ตื่นมาอัปเดตผลงานกันได้ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดี พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ